สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ที่คอกวัวน้อยไทยกระโดนเหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะมาเตรียมฟางนะครับผมช่วงนี้ ฟางอัดก้อนนะครับผมก็เลย ให้รถมาอัดไอ้ฟางก้อนให้นะครับ เพื่อเป็นวัตถุดิบ ให้วัวนะครับ ให้วัวช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมซึ่งหน้าแล้งหญ้าเสียค่อนข้างที่ เกิดยากพอสมควรนะครับถ้าไม่มีน้ำนะครับ กับฟางอัดก้อนนะครับเขามาอัดให้นะครับ ผม ก้อน10กว่าบาทนะครับค่าอัดนะครับ นี่ครับ ก็ อัดไว้หลายพอทุกคนครับผม ก็ไว้ให้ วัวกินนะครับฟาง มันอาจจะไม่มีโปรตีนที่สูงครับ แต่ว่าก็ ให้ แก้ขัดได้นะครับ เวลาไม่มีหญ้านะครับ หรือหญ้าไม่พอนะครับ แล้วก็ สามารถ ให้กินฟางข้าวได้นะครับ ครับตอนนี้งัวก็ กินยาอยู่ครับยาซิกแนลนะครับผม กินยากินหญ้ากินฟางสลับกันไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้ง งัวครับผม ไปเบิ้งงัวเดี๋ยวไปอัปเดตน้องงัวน่ารักน่ารักให้เบิ้งเลยไป นี่นะครับ ฟางของเราก็อัดได้ก็เตรียมไว้แค่นี้พอครับเพราะ งัวขายไปเบิ้ลแล้วครับเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องเอาหลายนะครับ นี่นะครับ วัวกระโดงเหลืออยู่แค่5ตัวนะครับ สำหรับวัวไอ้ใหญ่ของเราก็เหลืออยู่3ตัวนะครับ ท้อง2ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับก่อนฟางนะครับ ก่อนละ15 บาทนะครับไปค่าอัดนะครับไม่ได้ขายนะครับอัปเดตเบื้องซื้อทางมาซื้อนะ แถวบ้านเขาอัดขายนะครับเขาอัดไอ้ค่าอัดก่อนละ15นะครับ ไปเบื้องหัวกัน ชึบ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  ชึบชึบนะครับ งัว3ตัวใหญ่ๆเอาผูกไว้ อยู่ ข้างล่างนะครับผมไม่ได้เอาเข้าไว้ในคอกนะครับ เอาไว้ อยู่ ใส่หน้าครับผม ฮะ นี่ครับตัวนี้วัวกระโดนนะครับ กินยาอีกละยาธรรมชาติเนี่ยยาซิกแนลเนี่ยผสมกันไปนะครับ หญ้าเราก็ขายนะครับแต่ว่าต้องรอ หลังปีใหม่นะครับประมาณวันที่5ถึงวันที่10นะครับสำหรับคนที่จะมาซื้อหญ้า ของเรานะครับตอนนี้หญ้ามันหมดแล้วนะครับ โอ้ยคืออ้วนแท้แต่เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่นะโอ้โห อ้วนเกิน <laughs> เลี้ยงดีครับผมตัวอ้วนเนี่ยเดี๋ยวจะแค่นี้นะครับ <laughs> อ้วนเนี่ย วัวกระโดนครับ เลี้ยงง่ายนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับผม ใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามเลยนะครับผม ครับ เรื่องปัญญาให้ข้อนึง เดี๋ยวนะครับดีครับ จะมาแยกกันทำไมเนี่ย งัวไทยครับงัวกระโดนครับเลี้ยงง่ายครับผมทนต่อลูกนะ เมื่อกี้ลำปีสกินลำปีหลงลำปีบ่สามารถกินงัวกระโดนซึ่งเลยนะครับผม <laughs> อยู่หลอดปลอดภัยนะครับ เจ๋งอ่ะ จาก28ตัวนะครับตอนแรกเหลืออยู่แค่นี้แหละครับเหลือ5ตัวนะครับ มันก็ขายได้เรื่อยๆนะแต่มันก็กำไรไม่เยอะเหมือนบรามันนะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับอภัยไอ้กำไรอยู่ที่ 3-4 พันนี่ก็โอแล้วนะครับผม ต่อตัวนะ ตัวเมียสามารถเอาไปผสมกับบรามันเลยครับ CY หรือ K31 ครับ แต่ว่าต้องผสมเทียมนะ เวลาคลอดก็ต้องช่วยนะครับผม ลูกออกมาก็สวยเหมือนกันครับไปเห็นมาแล้วนะครับตอนไปส่งวัว เห็นมาแล้วครับตัวใหญ่ก็ <laughs> แม่ตัวทอเอลเนี่ย <laughs> คือทองไงตัวนี้ โอ้โห ท้องแบบใหญ่ไหม โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสั้นเกิน มาอัปเดต งัวครับ ยังเหลืออยู่นะครับ5ตัวครับสำหรับวัวกระโดนนะครับ เหลือ5ตัวนะครับเราเอิญมาอัปเดตน้องวัว ครับไอ้ ฟางครับที่เราเตรียมไว้วัวด้านหลังนะครับนะครับ ครับนี่วัว กระโดนนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผม จะถึง 5,000 subscribe นะครับผมก็ ดีใจอยู่ว่าคิดว่าจะมาถึง 5,000 คน อันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุก คอมเมนต์แล้วก็ทุกกำลังใจที่ สนับสนุนเยอะมากนะครับผมช่วงนี้อาจจะ ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างก็ ขออภัยนะครับผม นะครับขอบคุณอีกทีครับผม โอเค นี่แหละ บาย